สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เจ๊มาแจกสูตรยำแหนมข้าวทอดรสแซ่บจัดจ้านครบเครื่อง หอมเคี้ยวเพลิน ทานตอนไหนก็แซ่บถูกปาก ใครที่ชอบอะไรง่ายๆเจแนะนำเลยค่ะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรกันดีกว่าจ้า โดยเราจะเริ่มจากการทำข้าวทอดกันก่อนนะ นำข้าวสวยเทลงในชามผสม ตามด้วยหมูสับ พริกแกงเผ็ด น้ำตาลทราย น้ำปลา ใบมะกรูดซอย จากนั้นก็ขยำส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะ ขั้นตอนนี้ใส่ถุงมือด้วยนะทุกคนเพื่อความสะอาดจ้า ขยำไปเลยเนาะให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย เสร็จแล้วก็พร้อมปั้นแล้วค่ะ ค่อยๆปั้นให้เป็นลูกกลมๆ ปั้นให้เข้ากันนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยก็เริ่มทอดกันจ้ะ เทน้ำมันลงในกระทะ ใช้ไฟกลาง ระหว่างที่เรารอให้น้ำมันร้อนดีเนี่ย เราจะนำก้อนข้าวที่เราปั้นไว้มาชุบกับแป้ง ตามด้วยไข่ ค่อยๆคลุกนะทุกคน แล้วก็ปิดท้ายด้วยแป้งนะ ทำแบบนี้จนหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ แล้วก็นำลงไปทอดได้เลยค่ะ ระหว่างทอดก็คอยคนให้สีสวยเท่ากันทั้งก้อนเลยนะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ เรียบร้อยก็นำพักไว้ก่อนจ้ะ เริ่มยำกันค่ะ นำข้าวทอดใส่ลงในชามผสม บีให้ข้าวทอดพอแตกตัวออกจากกัน บีไปจ้า จากนั้นตามด้วยแหนม ปรุงรสด้วยน้ำปลา พริกป่น ขิงซอย หอมแดงซอย มะนาว พริกจินดาแดงซอย ต้นหอม ผักชี พริกทอด แล้วก็ขยำได้เลยจ้ะ บอกเลยว่าตอนนี้คือน่ากินสุดๆ เรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ยำแหนมข้าวทอด เคี้ยวเพลิน รสชาติจัดจ้านถึงใจ ใครจะทำกินหรือทำขายก็เลิศไม่แพ้กัน สูตรนี้แม่สามีเจ๊ชอบมากค่ะ อย่าลืมแชร์สูตรและบอกต่อกันด้วยนะทุกคน ขอตัวไปกินก่อนนะ
ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ